สวัสดีครับ ผมบูมนิสสันชอเอราวัณสาขานครปฐมนะครับ วันนี้จะพามาชมกระบะ Navara King Cab รุ่น เอส แอล นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บูมมี สอง แคมเปญจัดหนักให้ลูกค้านะครับ แคมเปญที่ หนึ่ง ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลูกค้าดาวน์เริ่มต้นเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อน สี่ ปี รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ ส่วนแคมเปญที่ สอง เลือกรับส่วนลด แปดหมื่น บาท รับส่วนลด แปดหมื่น บาทในที่นี้ลูกค้าจะเอาไปลดในราคาตัวรถก็ได้ หรือว่าเอามาช่วยดาวน์ก็ได้ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแคมเปญไหนทักและติดต่อบูมมาได้เบอร์และไลน์หลังใครคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ คันนี้จะเป็น Navara นะครับ รุ่น เอส แอล ตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยนะครับ ไม่ได้ยกสูงนะครับ ตัวนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ล้อนะครับจะเป็นล้อกระทะขอบ สิบหก นะครับ หรือลูกค้าต้องการแต่งเป็นล้อแม็กยังไงก็ลองคุยกันได้นะครับ มีล้อแม็กให้เลือกหลายลายนะครับของทางเรา ด้านข้างตัวรถนะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังต่อนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ Navara แล้วก็ ตัว เอส แอล นะครับ ระบุรุ่นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในตัวรถต่อนะครับ ภายในตัวรถนะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ นี่ เบาะของเราจะเป็นโทนสีดำนะครับ ด้านหลังของเรานะครับ ผู้นั่งตอนสองก็มีแอร์หลังให้ด้วยนี่นะครับ